ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือโค้ชจันยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตานะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคมถึง สิบห้า สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายนะคะ ของผู้ที่เกิดราศีมีนนะคะ ราศีมีนนะ คือเกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสี่ เมษายน วันนี้นะคะ อาจารย์จะใช้นะคะไพ่ยิปซีนะคะ มาทำนายดวงชะตาราศีมีน ตามจักรราศีนะคะ ตามจักรราศีอาจารย์จะใช้ไพ่ยิปซีนะทำนายดวงชะตาราศีมีน ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมนะ ท่านใดที่เกิดราศีมีนเกิดระหว่าง สิบสี่ มีนาถึง สิบสี่ เมษายนนะคะ ก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันอาจารย์สับไพ่ทั้งหมด เก้า ครั้ง เลือกไพ่ทั้งหมด สิบสอง ใบ สิบสอง ตำแหน่งตามตำแหน่งของจักรราศี ชาวราศีเป็นท่านใดที่พร้อมแล้วเราเริ่มเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ แปด เก้า จากนั้นก็เลือกไพ่ สิบสอง ใบ สิบสอง ตำแหน่งค่ะ การทำนายแบบนี้นะคะ อาจารย์บอกก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไป ไม่ได้เจาะจงค่ะว่าเป็นดวงชะตาชาวราศีมีนท่านใดนะคะ ถ้าหากว่าชาวราศีมีนท่านใดที่รับฟังอยู่ แล้วก็ต้องการดูดวงแบบส่วนตัวกับเรื่องราว กับคำถามกับปัญหาต่างๆกับเหตุการณ์ของตนเอง เป็นการรู้ดวงล่วงหน้าในแต่ละช่วงเดือนเกิดตามจากราศีตาม สิบสอง ภพก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทางต่างๆใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะรวมทั้ง ท่านที่ดูส่วนตัวนะ รวมทั้งท่านที่สนใจในการเรียนรู้การทำนายดวงชะตานะ คือเราดูไพ่มาเยอะนะ เราก็ต้องการรู้ว่า เอ๊ะ ไพ่ยิปซีแต่ละใบเนี่ย มันมีความหมายอย่างไร อาจารย์จะปูพื้นฐานให้ทุกคนนะคะ ให้เข้าใจ มีเทคนิคความเข้าใจง่ายๆนะคะ ท่านใดที่มีความสนใจการเรียนรู้การทำนายดวงชะตา เพื่อตนเอง เพื่อผู้อื่น หรือประกอบเป็นอาชีพเสริม ก็สอบถามนะ สอบถามเข้ามาอาจารย์จะใช้เทคนิคการทำนายที่เป็นพลังบวก ให้คำแนะนำผ่านไพ่นะ ท่านใดที่มีความสนใจในเรื่องของการทำนายที่เป็นเชิงบวก สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทางต่างๆ ใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นกันค่ะ มาค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะดูกันนะคะว่าชาวราศีมีนค่ะดวงชะตาของคุณนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนสิงหาคมเป็นอย่างไร อาจารย์จะวางแผ่นดวงชะตาคือแผ่นไพ่ยิปซีนะไพ่ยิปซีเนี่ยด้านบนหกนะคะ ด้านล่างหกนะคะ ตามตำแหน่งจากราศีนะ ด้านบนหกนะคะ ไล่ตามลำดับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นตำแหน่งที่เจ็ดถึงสิบสองค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ คุณเนี่ยเป็นชาวธาตุน้ำ ความเป็นน้ำเนี่ยทำให้คุณนะคะ ใจเย็น ใจเย็นนิ่งๆ เป็นคนไม่ค่อยแสดงอารมณ์หรือความรู้สึกอะไรเท่าไหร่ เป็นคนเก็บรายละเอียดเก็บความรู้สึก ถ้าไม่ถึงที่สุดจริงๆ จะไม่พูดออกมานะคะ นี่ความเป็นชาวราศีมีนนะ และไพ่ประจำราศีมีนคือไพ่เดอะมูน เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนจะเป็นคนที่เรียกได้ว่าละเอียดรอบคอบ มีความคิดไตร่ตรองมากมายหลายอย่าง หรือเป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะ คิดเยอะ คิดละเอียด คิดรอบคอบ แล้วก็ไม่แสดงออกด้วย นี่คือความเป็นตัวตนและไพ่ประจำราศีค่ะ อ่ะ นี่คือหน้าไพ่ของคุณนะ เดี๋ยวจะขยับนิดนึงนะคะ ให้เห็นชัดเจนนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงชะตาของชาวราศีมีนค่ะ ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงชะตาเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มจากตำแหน่งที่หนึ่งค่ะ ตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยเป็นตำแหน่งตนุหรือตัวตน หรือสถานการณ์ต่างๆรอบตัวในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ถ้าเป็นสีดาบเห็นไหมคะ นอนบนดาบเนาะมีดาบเล่มหนึ่งนะดาบสีทอง ด้านบนดาบสีเงินเนาะกำลังจะทิ่มจะมาลองปักที่ตัวแล้ว แต่ก็ยังนิ่งเฉยเรียกได้ว่าช่วงระยะเวลานี้ค่ะ คุณรู้สึกเหมือนเหมือนเรื่อยๆอะรอดูเหตุการณ์รอดูอะไรบางอย่าง ยังไม่กระตือรือร้น ยังไม่ลงมือทำยังไม่ได้ action อย่างเต็มที่อาจจะเป็นเพราะว่ารอสถานการณ์อะไรบางอย่างกับเรื่องของปัญหาต่างๆที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกกังวลใจ รู้สึกไม่ active รู้สึกไม่ตื่นตัว ขอรอดูเหตุการณ์อะไรบางอย่างในช่วงระยะเวลานี้ทำให้คุณจดจดจ้องจ้องยังไม่ตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นสี่ดาบคือจดจดจ้องจ้องรออะไรบางอย่างกับเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามา ซึ่งยังไม่เกิดผลลัพธ์หรือยังไม่มีทิศทาง เพราะฉะนั้นน่ะตัวตนคุณตอนนี้นิ่งเฉยนะ เบื่อกับสิ่งที่เข้ามาก็ได้นะคะ ก็เลยหยุดนิ่งในเรื่องการลงมือทำทุกอย่างเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยค่ะว่าในเรื่องของการงานนั้นถ้าเราหยุดนิ่งหรือเรา active ตื่นตัวเนี่ยจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรค่ะตำแหน่งที่สิบตำแหน่งการงานการกระทำคุณได้ไพ่หกไม้เท้า ถ้าไพ่หกไม้เท้ามาบ่งบอกเลยนะคะว่าจะมีทิศทางความสำเร็จอะไรบางอย่างในเรื่องการกระทำรออยู่ เพราะฉะนั้นการนิ่งเฉยแบบนี้ที่เป็นตัวตนไม่ได้ส่งผลดีกับคุณในช่วงระยะเวลานี้ ชาวราศีมีนค่ะ ถ้ารู้แบบนี้แล้วตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมมา จนถึงกลางเดือนขอให้คุณ active ตื่นตัว ลงมือทำนะคะ กระตือรือร้นอ่ากระตือรือร้นหน่อยนะคะ เพราะว่าดวงการงานมีแนวโน้มดีนะ มีเรื่องการเดินทาง มีเรื่องความสำเร็จ มีเรื่องโชค หรือมีเหตุทิศทางอะไรบางอย่าง ในเรื่องการทำข้อตกลงเงื่อนไขข้อเสนอ มีเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทอง เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซื้อขายในเรื่องของอสังหาต่างๆ จะมีการงานหรือมีอะไรบางอย่างเข้ามาแบบฉับพลันเรียกได้ว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่ะ หรือมีการงานอะไรบางอย่างติดต่อเข้ามา แต่คุณต้องตื่นตัวหน่อยนะ ต้องกระตือรือร้น คุณจะนิ่งเฉยรอแบบนี้ไม่ได้เรียกได้ว่ากลางต้นเดือนอาจจะยังไม่ active แต่พอเข้ากลางเดือนแล้วเนี่ย ขอให้คุณ active ตื่นตัวอย่างเต็มที่ เพราะจะมีโอกาสที่ดีอะไรบางอย่างในเรื่องการงาน เกิดขึ้นแบบฉับพลัน มีดวงเดินทางไกล และการเดินทางครั้งนี้ เป็นการเดินทางไปทำข้อตกลงอะไรบางอย่างในเรื่องของการงาน การกระทำเกี่ยวข้องกับที่ดิน เกี่ยวข้องกับบ้าน เกี่ยวข้องกับการทำสัญญา ข้อตกลงเงื่อนไขผลประโยชน์ ซึ่งแนวโน้มมีความสำเร็จเรียกได้ว่าต้นเดือนยังไม่เด่น แต่กลางเดือนการงานจะมีความโดดเด่น จากการที่คุณได้กระตือรือร้นตั้งแต่ต้นเดือน ผลลัพธ์ออกมาดี แนวโน้มเกิดความสำเร็จในเรื่องการงาน ใครที่รองาน หรือรอผลลัพธ์อะไรบางอย่าง ก็ต้องกระตือรือร้นนะ ถ้านิ่งเฉยก็ไม่เกิดผลลัพธ์แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้ารู้แบบนี้แล้วลงมือซะตั้งแต่ต้นเดือน จะทำให้ทิศทางการงานคุณน่ะมีทิศทางที่ดีขึ้นมากกว่าที่ผ่านมาได้ การนิ่งเฉยไม่ได้ส่งผลดีนะคะ ชาวราศีมีนเพราะดวงกำลังจะเปลี่ยนแล้ว คุณก็ต้องลงมือทำด้วย ดวงเปลี่ยนแต่ตัวเองไม่ลงมือทำก็ไม่เกิดผลลัพธ์ค่ะ คุณก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นิ่งๆเฉยๆรอฟ้ารอฝนไป แต่ถ้าเกิดว่ากระตือรือร้นแปดไม้เท้ามาค่ะ ความสำเร็จมาค่ะ มีการงานที่ดีมีโชคอะไรบางอย่างได้ตกลงทำเจรจาข้อสัญญาเงื่อนไขปรับเปลี่ยนเปลี่ยนงานเปลี่ยนตำแหน่งเกิดขึ้น ต่อไปเรามาเรื่องของการเงินรายรับรายได้ The Death มาค่ะนั่นหมายถึงชีวิตทางเรื่องของรายรับรายได้อะไรบางอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลง เงินเปลี่ยนมือ มีรายรับมองแล้วเนี่ยบอกเลยนะ ชาวราศีมีนท่านใดที่กำลังรอเงินก้อนจากการขายที่แนวโน้ม จะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยเรื่องของที่ดินอสังหาต่างๆ แนวโน้ม จะมีรายรับอะไรบางอย่างจากอสังหาที่ดินบ้านหรือเป็นรายรับรายได้ที่เราได้พูดคุยตกลงไว้เป็นนายหน้า เป็นเรื่องการเงินที่ดี เงินมาแล้วนะ ลงทุนเจรจาติดต่อเรื่องการเงินหรือพูดคุยเรื่องการเงินใดๆไว้ มีแนวโน้มเกิดความสำเร็จ ผู้ใหญ่เมตตาหากใครกำลังรอสินเชื่อกำลังติดต่อเรื่องสินเชื่อต่างๆ เรื่องบ้าน หรือสินเชื่อต่างๆ หรือการเงินอะไรบางอย่างเนี่ยจักรพรรดิมาราชา ราชาเหรียญเรียกได้ว่ามีความสำเร็จได้รับข่าวดี มีคนอุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตาหรือมีโชคจากคนไกลหรือผู้ใหญ่เมตตาหรือคนต่างชาติต่างแดนต่างศาสนา เข้ามา support มาอุปถัมภ์ด้านอุปถัมภ์ด้านการเงินเกิดขึ้น ให้คิดดีทำดีเข้าไว้นะ อะไรก็ตามที่คุณกังวลใจอยู่ อาจจะเป็นความลับหรือเป็นสิ่งที่คุณปกปิดไว้ แล้วก็ไม่ต้องการให้ใครรู้ระมัดระวังเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่ชัดเจน อาจจะถูกเปิดออก เพราะฉะนั้นถ้ารู้แบบนี้แล้วต้องรีบปรับแก้ไขตั้งแต่ต้นเดือนกลางเดือนมา ทั้งงานและเงินจะได้ลงตัว มีความสำเร็จได้ และเป็นทิศทางที่ดี เปิดทางให้กับตัวเองนะแค่ปรับแก้ไขซะ ถ้ารู้ตัวอยู่แล้วก็รีบแก้ แต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้ระวังค่ะ มันจะไม่สมปรารถนาในสิ่งที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นการงานการเงินดวงชะตาเปิดทางค่ะ ต่อไปเรื่องของความรักค่ะ คนมีคู่ตำแหน่งที่เจ็ดค่ะได้แปด แปดดาบ บอกเลยค่ะที่ทางความรักไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ ดูอึดอัดมากค่ะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นหมายถึงปัญหารอบตัว คนในครอบครัว บริวารญาติพี่น้อง หรือไม่ก็คนรักนำเรื่องอึดอัดใจมาให้ และกำลังหาทางปรับแก้ไข แต่ก็ยังปรับแก้ไขได้ไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นค่อยๆแก้ทีละเรื่องทีละเรื่องนะคะ ไม่ต้องรีบแต่มันจะมีทางออกเอง รีบหันหน้าปรับความเข้าใจรีบพูดคุยกัน อย่าปล่อยให้อึดอัดใจแบบนี้นะคะ เพราะมันไม่ดีไม่ส่งผลดีกับความสัมพันธ์ภายในครอบครัวนะคะ รีบพูดคุยกันค่ะ อย่าปล่อยทิ้งเฉยนะ คนโสดค่ะ คนโสดบอกเลยนะ ถ้าราชาเหรียญมาตำแหน่งที่ห้านะ ตำแหน่งปุตตะคนโสดจะพบรักต่างแดน รักต่างชาติ รักต่างศาสนา และและเป็นรักต่างวัยนะ เข้ามา support คุณหรือจะพบใครบางคนค่ะ เข้ามาอุปถัมภ์ support ดูแลในเรื่องของการเงินเกิดขึ้น เรียกได้ว่าความรักคนโสด พบคนถูกใจและเป็นรักต่างวัย และเข้ามา support ดูแลคุณเกิดขึ้นในช่วง ระยะเวลานี้ค่ะ ต่อไปสิ่งที่ควรระมัดระวังและสุขภาพร่างกายค่ะ สิ่งที่ระวังค่อนข้างเด่นมากค่ะ คือเรื่องของระวังสุขภาพร่างกายคิดมาก กังวลใจโดยเฉพาะเรื่องของคนรักเรื่องของความสัมพันธ์คนมีคู่ หรือหุ้นส่วนอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังค่ะเพราะคิดมากในส่งผลกระทบให้ร่างกายเจ็บป่วย ระวังล้มหมอนนอนเสือโดยไม่รู้ตัวเครียดคิดมากกังวลใจกับปัญหา แต่ว่ายังแก้ไขไม่ได้ ค่อยๆตั้งสตินะคะ แล้วก็ไปปรับดูค่ะว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่เราอึดอัดใจ เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องก็ต้องปรับค่ะปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ส่งผลดีพอเราปรับเราแก้ไปทีละเรื่องดาบที่พันตัวคุณแปดดาบมันจะได้ค่อยๆลดลง และทำให้คุณตัดสินใจเริ่มต้น เปิดใจที่จะเรียนรู้การงานโอบรับความสำเร็จที่กำลังก่อตัวและเริ่มต้นขึ้นนะเรียกได้ว่ากลางเดือนจะมีข่าวดีเรื่องของการเงินแต่ตอนนี้ยังดูอึดอัดกระตือรือร้นค่ะวิธีการเดียวค่ะกระตือรือร้น active ตื่นตัวเพื่อที่ว่าจะได้โอบรับความสำเร็จในเรื่องของการงานจะมีข่าวดีเรื่องการงานจะมีข่าวดีเรื่องการเงินเงินจะเปลี่ยนมือความรักคนมีคู่จะสมปรารถนาแต่คนคนโสดสมปรารถนาแต่คนมีคู่ต้องระวังเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเพราะฉะนั้นนี่คือดวงชะตาของคุณนะคะชาวราศีมีนที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมก็ฝากทุกท่านในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักและท่านใดที่มีความสนใจในการเรียนรู้ทำนายดวงชะตาแบบนี้ค่ะอาจารย์จะบอกวิธีการอธิบายแต่แต่ละตำแหน่งมีเทคนิคให้คุณนะคะที่เข้าใจได้ง่ายสนใจเรียนรู้อย่างไรติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทางต่างๆใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะและพบกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไรหนึ่งสองสามสี่แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความมีความเชื่อในในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นขั้นแรกเลยว่าเออเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงเนี้ยและเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์อ่ะสอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอพอเราเข้าใจเราเอามาใช้เรามาใช้สื่อสารตรงเนี้ยมันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืมอืม ๆอืม เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับหนึ่งมาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับสองเพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับหนึ่งเข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับสองยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าเออถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเท่าที่เคยเจอมาขอบคุณอาจารย์วนีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะอาจารย์วนีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ บี สิบสอง เป็นวงกลม ทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่า คุณฟังนะคะ เลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะ แถวบนหกแถวล่างหก อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอน ถูกไหมเข้าใจง่าย เห็นหน้าไพ่ชัดเจน แล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วย ถูกปะ